ต่อนะครับ รถที่กำลังจะมาเป็นรถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ครับ ส่วนรถเรือ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ตอนนี้นะครับ รถเรือ หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ย รถเพิ่งออกจากสถานีรถไฟนครสวรรค์มานะครับ รถล่าช้ามา ห้าสิบ นาที บางวันจะล่าช้าเยอะเป็นพิเศษนะครับ นะใช้คำว่าพิเศษเลย <laughs> อย่างที่บอกเขาว่า หนึ่งศูนย์เก้า ต้องทำใจอย่างแรง ผมพูดบ่อย หลายคนสงสัยอีกว่าทำไมถึงต้องทำใจ เพราะรถมันล่าช้ามาทุกวัน อย่างวันเนี้ยล่าช้ามาประมาณ อุ้ย ขออภัยมือสั่นนะครับ ล่าช้ามาประมาณ ห้าสิบ นาที อ่ะ ก็ตอนนี้ หนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ก็เพิ่งออกจากนครสวรรค์มานะครับ รถจะไปจอดทิ้งที่ปากน้ำโพ และก็สถานีรถไฟชุมแสงครับ บึงบรเพชรทับกิจคลองปรากฏรถผ่าน ถ้าท่องตั้งแต่ต้นทางปลายทางเนี่ยมันคงยากนะครับ มา เดี๋ยวผมจะได้ให้ฟัง รถหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยนะครับ อ่ะ สถานีแรกเลยกรุงเทพต้นทางครับ อ่ะ หลังจากที่เราออกกรุงเทพมาแล้ว รถจะไปจอดทิ้งที่สามเสน ชุมทางบางซื่อ นิคมรถไฟกมสิบเอ็ด บางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิต อยุธยา ชุมทางบ้านภาชี ท่าเรือบ้านหมอลพบุรี ขอนึกก่อนนะครับแป๊บนึง จันเสน ช่องแค อ่ะ บ้านหมี่ อ่ะ บ้านหมี่ บ้านหมี่ก่อนนะครับ บ้านหมี่ จันเสน ช่องแค บ้านตาคี หนองโพ นครสวรรค์ ปากน้ำโพ แล้วก็ชุมแสง ต่อจากชุมแสง บางมูนาค ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลก พรหมพิราม หนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดารา ท่าสาตรอน อุตรดิตถ์ ศิลาอาด เด่นชัย บ้านปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน และสถานีรถไฟเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟปลายทางของขบวน หนึ่งศูนย์เก้า ก็ถ้าข้อมูลตกหล่นก็ขออภัยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงตอนที่รถมานะครับ อ่ะ ต่อที่ สี่ศูนย์แปด รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด นะครับ หลังจากที่รถออกชุมแสงไปแล้วเนี่ย รถไปจอดอีกแค่ ห้า สถานีนะครับ ไปจอดยิงที่คลองปรากฏทับกิจ บึงบรเพชรป่าน้ำโพ และไปที่สุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ เป็นหนึ่งเดียวในสายเหนือนะครับ ที่วิ่งจากนครสวรรค์ไปเชียงใหม่แล้วก็มานครสวรรค์นะครับนะ วิ่งไปกลับนะ หนึ่งศูนย์เก้าก็ยังมาไม่ถึงนะครับรถเพิ่งออกจากนครสวรรค์มา รถล่าช้ามาห้าสิบนาที น่าจะไปถึงชุมแสงตอน สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับถ้าเดาผิดก็ขออภัยนะครับมันเป็นแค่การคาดเดานะ เราไม่สามารถรู้นะรู้ได้นะครับว่ารถจะมาถึงตอนไหนแต่เป็นเพียงแค่การแค่การคาดการถึงฮะโอเคมาต่อรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดครับ โอเค มาแล้วนะครับสี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารสิ่งของและส่งรถสถานีชุมแสง
รถก็ล่าช้ามาเหมือนกันนะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ การบริษัทเป็นชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวรอบที่สี่ศูนย์แปด จากสถานีสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีนครสวรรค์
เชียงใหม่นครสวรรค์ครับ
มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านตามเครื่องขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
ก็จะหมุนไปมานะครับนะ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะขนส่งผู้โดยสารสถานีคลองปรากฏทับกิจบึงบาลาเพชรปากน้ำโพไปทางสถานีนครสวรรค์ครับ
โอเค โอเค ออกชุมแสงไปแล้วนะครับไปจอดทิ้งที่คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรป่าน้ำโพ และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ ไปเจอหนึ่งศูนย์เก้าแถวสถานีรถไฟคลองปรากฏไม่กระทับกลิ่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูหนึ่งรอดูหนึ่งศูนย์เก้าได้เลยตอนนี้รถล่าช้ามาประมาณห้าสิบนาทีครับ